เหตุการณ์ที่จังหวัดตรังยิงกันในงานวิวาห์ขอขึ้นผังตัวบุคคลให้คุณผู้ชมดูก่อนแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ทวนให้คุณผู้ชมทราบเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดมันมาจากการทะเลาะกันเรื่องของแว่นตาและไปไปมามันบานปลายจนกระทั่งผู้หญิงตีกันก่อนหลังจากนั้นผู้ชายซัดกันเองเปิดผังตัวบุคคลขึ้นมาครับผู้ชมฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนี่คือตัวบุคคลที่เกิดเรื่องเกิดราวคนตายเนี่ยชื่อว่าโกลาวหรือว่าคุณสราวุธคุณผู้ชมดูนะฮะก็คือสราวุธกับเจริญเขาคือเพื่อนรักกันมางานแต่งสุดท้ายผู้หญิงทั้งคู่ตีกันเรื่องยืมแว่นตาเมียเมียทะเลาะกันเสร็จสับปุ๊บผัวผัวก็ทะเลาะกันด้วยหลังจากนั้นเจริญเองเนี่ยก็เลยซัดโกลาวจนกระทั่งตายคาที่เพื่อนโกลาวเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ก็เลยเอาปืนยิงเจริญเมื่อคืนนี้มีข่าวว่าเจริญมือปืนเนี่ยนะฮะหลบหนีไปล่าสุดตัดภาพให้ดูหน่อยเจริญ ประสานผู้ใหญ่ขอเข้ามอบตัวนะครับคุณผู้ชมฮะโดยเบื้องต้นตำรวจไปเจอเจริญถูกยิงได้รับบาดเจ็บเหมือนกันเพราะหลังจากที่เจริญยิงเพื่อนตัวเองตายในงานวิวาห์ของชาวบ้านเจริญก็โดนกระสุนของลูกบ้านยิงใส่เหมือนกันจนกระทั่งขาได้รับบาดเจ็บและสุดท้ายเจ้าตัวเห็นบอกว่าหนีไม่รอดเพราะบาดเจ็บที่ขาหนักเลยประสานผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาประสานผู้ใหญ่บ้านขอมอบตัวตั้งแต่เมื่อคืนนี้ล่าสุดวันนี้ครับผู้ชมฮะหลังจากที่เจริญโดนคุมตัวเจ้าตัวยอมรับเนี่ยนะครับผู้ชมครับว่าเขาเองเป็นคนลั่นไกวันนี้ที่เราโคลสอัพเข้าไปที่มือกำลังจะบอกว่าอะไรไอ้
เขาถูกยิงที่บริเวณข้อมือซ้ายด้วย ข้อมือซ้ายเนี่ยกระสุนทะลุไปแล้วก็กระดูกแตก
โอ้โห
เจ้าตัวเนี่ยหนีไปข้ามคืนไม่ได้ไปโรงพยาบาลเพราะกลัวจะไปถูกจับ ที่ก้นก็ถูกยิงเช่นเดียวกันกระสุนทะลุก้น
โอ้ย
วันนี้มามอบตัวก็มาแบบเจ็บๆแบบนี้ยังไม่ได้ไปหาหมอ แต่พอมอบตัวเสร็จตำรวจบอกว่าโอ้โหเจ็บขนาดนี้สุดท้ายส่งไปโรงพยาบาลนะฮะ
ส่งไปที่สภ.ส่งไปที่โรงพยาบาลเนื่องจากว่าเจ้าตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะตอนแรกคือคือเสียเลือดด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
แต่สุดท้ายวันนี้ตอนที่เจ้าตัวเดินทางมาถึงที่โรงพักเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยที่เขาต้องหนีเพราะตอนนั้นตกใจตอนที่ขับรถหนีก็เลยจอดรถทิ้งเอาไว้ครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าบาดเจ็บที่แผลจนในที่สุดก็เลยต้องประสานญาติประสานผู้ใหญ่ขอให้มอบตัว คุณผู้ชมอาจจะแปลกใจบอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้เห็นภาพที่มีรอยสักเป็นฉากหลังจริงๆแล้วคู่นี้ก็เป็นเพื่อนรักกันมากเขารู้จักกันที่ไหนไอ้
เขารู้จักกันในคุกฮะตอนติดคุกด้วยกันช่วงประมาณเนี่ยต้นปีที่ผ่านมาช่วงก่อนใกล้จะออกจากคุกก็รู้จักกันในนั้นรักกันมากเคยกินนอนอยู่ด้วยกันไปไหนมาไหนไปด้วยกันตลอดแล้วคุณผู้ชมเห็นภาพไหมภาพถ่ายเนี้ยเขาถ่ายคู่กันตลอดนะเวลานั้นน่ะไปไหนมาไหนเนี่ยเขาบอกโอ้โหรักกันขนาดนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะมาฆ่ากันได้ฮะ
จนในที่สุดเมื่อคืนเจ้าบ่าวนะฮะซึ่งเอาจริงเจ้าบ่าวคือคนประสานมือปืนฮะเจริญนี่แหละให้มอบตัวทีมข่าวของเราไปเจอเจ้าบ่าวด้วยคุณผู้ชมฮะทางฝั่งของเจ้าบ่าวเองเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังเนี่ยนะครับเจ้าบ่าวก็คือทางด้านคุณคูณทรัพย์คุณคูณทรัพย์บอกผมยังเสียใจอยู่เลย บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเอาจริงทั้งฝั่งเจริญมือปืนสราวุธคนตายพวกเขาเนี่ยคือเพื่อนกันเนี่ยเห็นไหมฮะแล้วในงานแต่งเนี่ยยังมะเทิงมงกันอยู่เลย เห็นไหมฮะ เนี่ยเขาสนิทกันมาก ยังคาดไม่ถึงเลยนะฮะว่าเจริญจะฆ่าเพื่อนรักตัวเองได้ เหตุการณ์นี้น่าจะมาจากเรื่องเมา
อืม
แล้วก็ทะเลาะกันก็เพราะว่าบรรดาเมียๆทั้งหลายเนี่ยดันตีกันใช่ไหม
ใช่ฮะเมียตีกันก่อนแล้วหลังจากนั้นตัวของเพื่อนก็เลยเข้าไปห้ามพอห้ามเสร็จกลายเป็นว่าตีกันเองนี่ภาพกลางวันที่คุณผู้ชมเห็นเขายังเต้นอยู่ด้วยกันพอตกดึกปุ๊บกลายเป็นว่ายิงกันเมื่อคืนนี้คุณคูณทรัพย์ที่เป็นเจ้าบ่าวบอกว่าผมได้รับการประสานจากตัวของเจริญนี่แหละบอกว่าเนี่ยผมมันหนีไปหาผู้ใหญ่คนหนึ่งในเมืองนะมาหาผมหน่อยผมอยากจะมอบตัวเหมือนกันสุดท้ายเขาเลยไปเกลี้ยกล่อมแล้วก็พาเพื่อนประสานเข้ามอบตัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียใจมากๆส่วนหนึ่งข้างหนึ่งก็เพื่อนอีกข้างหนึ่งก็เพื่อนที่สูญเสียวันนี้ก็ต้องให้เพื่อนรับกรรมไปฮะ
ก็เออขอยอมมอบตัวผมก็ขอบคุณครับที่มารับผิดชอบ กับสังคมที่เขากำลัง เออพูดบางทีบางครั้งก็พูดหลายๆเรื่องหลายราวใช่ไหม
ครับ
เขาก็กล้าที่จะแสดงแบบว่าออกตัวมามอบตัวให้ตรงนี้ครับ
สภาพบาดแผล
ก็ก็โดนโดนยิงที่ที่แขนแล้วก็ที่สะโพก ผมคือว่าพูดได้คำว่าทั้งเสียดายและก็เสียใจครับ
ครับ
กับเหตุการณ์นี้ที่ว่าไม่คาดคิด แล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น
ครับ
เกิดขึ้นในบริเวณงานตรงนี้ครับ
ครับ
คืออยากให้มีสติ เรื่องบางเรื่องคืออยากให้เก็บอารมณ์บางทีเป็นเรื่อง
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้ทางทีมข่าวเราได้ภาพกล้องวงจรปิดเพราะว่าเบื้องต้นคุณผู้ชมคงรู้นะครับหลังจากพี่เจริญเนี่ยเขายิงเพื่อนเขาเสียชีวิตเขาขับรถเนี่ยนะฮะเป็นรถโตโยต้าวีโก้หนีจังหวะที่หนีไปเนี่ยที่เราไปเจอว่ารอยเลือดใช่ไหม
อืม
มันมีเลอะกันทั้งคันเนี่ยนะฮะก็เพราะว่ามือปืนก็เจ็บด้วยและนี่คือวงจรปิดตอนหนีใช่ไหม
ใช่ฮะก็จะเห็นว่าตัวรถของเจริญเนี่ยขับไปด้วยความเร็วแล้วก็ขับหลบหนีไปตามเส้นทางนี้ก่อนที่เขาบอกอันนี้สงสัยเฉยนะอีกรถอีกคันนึงยังไม่ปักปั๊มสงสัยว่าอาจจะมีคนขับตามไปเพื่อที่จะรับพาตัวของนายเจริญหนีด้วยหรือเปล่า
แต่สุดท้ายยังไงก็คือมอบตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะตัวเองก็บาดเจ็บอ่ะจบฮะนี่คือคดียิงกันในงานแต่งนะครับ